มาทำความรู้จักกับแวนคูเวอร์ เมืองที่ได้รับการโหวตว่าน่าอยู่ที่สุดเป็นอันดับห้าของโลกกันค่ะ ต้นกำเนิดของเมืองเริ่มตั้งแต่ปลายของทศวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งในตอนนั้นแวนคูเวอร์เป็นเพียงชุมชนเล็กๆที่เรียกว่าแกนวิล วันนี้ไปเที่ยวแกนวิลกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Granville Island ตอนนี้ก็เป็นกลางคืนนะคะ เอื้องก็เลยพามาดูวิวตอนกลางคืนค่ะที่ Granville Island นะคะ ชื่อ Granville ก็คือเป็นชื่อเมืองเก่านะคะ เป็นชื่อเมืองก่อนที่จะมาเป็นชื่อของแวนคูเวอร์นะคะ อันนี้ตอนนี้ก็จะทำเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือก็จะมีเรือมาจอดที่นี่เยอะเลยเนาะ สวยมากค่ะทุกคน เพื่อให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืน อันนี้คือตอนกลางคืนนะคะ ส่วนร้านค้าร้านอาหารตอนนี้ก็คือปิดไปแล้ว <laughs> ปิดไปแล้วเนาะ เราก็เลยได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสตอนเช้าๆนะคะ เดี๋ยวต้องมาถ่ายตอนเช้าๆให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนั้นก็คือเป็นถนนข้ามแม่น้ำนะคะเมื่อกี้เรือเพิ่งออกไปเนาะ ก่อนตอนที่เอื้องมาถึงแรกๆเลยเอื้องมีคลิปก็จะมีเรือมาจอดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเรือเข้ามาจอด ส่วนข้างในอันนี้ก็คือท่าน้ำนะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นร้านขายของเยอะมาก ก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ข้างในแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเขาปิดไปแล้วนะคะนี่ ก็ได้มาดูวิวแสงสีเสียง ไม่มีแสงสีเสียง มีแสงสีแต่ไม่มีเสียงนะคะ นี่ไงคะ เรือกำลังมาแล้วค่ะ นี่โอ้ น่าจะไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ลำเล็กๆอ่ะ มันมีอะไรแล่นผ่านตรงเนี้ย มันสามารถแล่นได้ด้วยเหรอ แต่ที่นี่กฎหมายนะคะ ก็คือห้ามถ่ายติดหน้าคนเนาะ มันก็เป็นสิทธิเสรีภาพอีกอย่างหนึ่งของคนที่นี่นะคะ กฎหมายเขาศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ กฎหมายทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นกฎหมายก็คือศักดิ์สิทธิ์มากๆ อันนี้คือทางขึ้นตรงนี้ ถ้าแม่มานี่ลงไม่ได้ขึ้นไม่ได้นะเนี่ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ทางขึ้น มันอยู่ตรงนู้นก็ว่า โน่นทางขึ้น ไอ้ตัวหลบขอบรั้วสีฟ้าๆ นะคะ ก็จะมีเรือขึ้นมาจอดตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นเรือกัน เออไม่แน่ใจว่าอันนี้ก็คือน่าจะแบบ ต้องจ่ายตังค์ชม หรืออะไรยังไงไม่แน่ใจนะคะอันนี้ เขาก็จะขึ้นต่อไปแบบนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพามาดูตอนเช้าๆนะคะ ตอนเช้าของที่นี่นะคะ แล้วก็จะมาดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างเนาะ โอเคค่ะ สวยมาก เดี๋ยวเราลองเดินไปดูฝั่งนู้นดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านนี้ก็น่าจะปิด น่าจะไม่ เปิดให้บริการเนาะ
They have all sorts of like hooks. They're like they know how to do it. And uh, but yesterday for her birthday, I was like,
มันก็สะพานเหมือนกัน
more.
เป็นแบบนี้เราลงไปข้างล่างไม่ได้ อันนี้ก็คือตรงที่ท่าขึ้นเรือ อันนี้น่าจะเป็น เรือส่วนบุคคล เนาะที่เขามาจอด เข้าท่าไว้นะคะ และมันก็จะมีอีกที่หนึ่ง แต่ก่อนที่เอื้องเคยมา มันจะมีที่หนึ่งที่เขาแบบมีเรือจอดเยอะมากๆๆๆๆเลย เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดของแคนาดานะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไป ดู อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ Royal Vancouver แต่จริงๆนะชอบมากเลยดูสิ ชอบ วิวชอบแสงสีแบบการเล่นไฟมากอ้อ โอ้มันไม่ใช่หิมะนะคะทุกคน ใช่ไหม ไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็นน้ำแข็งของจากร้านที่เขามาทิ้งไว้หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นน้ำแข็งที่เขามาทิ้งไว้ป่ะ <laughs> วันนี้มา มันไม่ใช่หิมะนะคะ
ใช่ เรือดูเรือ
<laughs> โอ้ร้านอาหาร ร้านอาหารเขาก็น่าจะปิดกันไปแล้ว
ทำสองชั้นชั้นไม้ก็ได้ร้านเรา โอ้
โอ้แต่สวยมากเลยนะถ้าเป็นร้าน อ๋อเขายังไม่ปิดมี
นี่มันปิดด้านเปิดด้าน
อ๋อปิดแล้วปิดแล้ว
หรือเปล่า
อันนี้ฝนเพิ่งหยุดไปนะคะ ฝนตกเพิ่งหยุดไป จำได้ว่ารอบก่อนที่มามันมีร้านไอศครีมอยู่แถวๆนี้ เขาก็มีร้านเอ่อ ร้านช็อกโกแลต หรือว่าจะจำผิด หรือว่าจะไม่ใช่ที่นี่ อ๋อ ฝั่งนู้นก็เป็นท่าเรือเหมือนกันนะ ฝั่งนู้นนะคะก็จะมีเรือจอดเหมือนกันนะ นี่ค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นท่าเรือจอดเหมือนกัน อ่า เขาจะมีที่ขาย ticket นะคะ ขายตั๋วเนาะ ก็คือเราสามารถขึ้นเรือค่ะทุกคน แล้วก็ล่องชมเมืองแวนคูเวอร์ได้ ตรงนู้นค่ะ แต่มันจะไม่ใช่เรือแบบ เนี่ย มันจะเป็นเรือล่องเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือบริเวณรอบๆของแกรนวิลนะคะ แต่ก็คือปิดไปแล้วแหละ ร้านค้า เขาแบบ เวลาเปิดปิดนะคะ เรามาช้าไป ก็จะรอบๆเลยเนาะ สองฝั่ง เขาบอกว่าตรงไปข้างหน้านะคะ มันจะมีอ่าโชว์ เรือโชว์ตรงข้างหน้าเนาะ เราไปดูค่ะไปดูเรือโชว์กัน Water bike อ่ะ หมดแล้วเหรอ โอเค bye bye แกรนวิล